รู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ แจ็คกรีลิชเปิดเผยฝันเป็นจริงได้เข้าชิง UCL แต่จะเจ๋งกว่านี้ถ้าพาเรือใบคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ แจ็คกรีลิชตัวรุกคนสำคัญแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดใจว่าการได้เล่นในแชมเปี้ยนลีกคือความฝันที่กลายเป็นจริงของเด็กหนุ่มจากมิดแลนด์ประเทศอังกฤษหรือตัวตึงทีมชาติอังกฤษแจ็คกรีลิชได้เปิดเผยว่ามันเป็นเหมือนฝันที่ได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วมันคงตราตรึงในใจตลอดกาลหากช่วยเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นแชมป์ในประวัติศาสตร์ใบนี้ต้องสำเร็จให้ได้แจ็คกรีลิชได้พูดต่อว่านี่คือสาเหตุที่แท้จริงว่าทำไมผมจึงเล่นในแมนเชสเตอร์ซิตี้การได้เล่นในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและเป็นบทบาทสำคัญกับทีมในทุกรายการปีนี้ไม่ว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือ FA ครับด้วยมันคือความฝันเมื่อคุณยังเด็กแต่ผมเติบโตขึ้นมาบนถนนลูกหนังผมก็เฝ้าบอกตัวเองเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วว่าต้องทำฝันให้เป็นจริงให้ได้กระทั่งผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ผมฝันเป็นจริงแล้วและทำได้เกินฝันด้วยที่ทีมของพวกผมผ่านเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศร่วมกับผู้เล่นชุดปัจจุบันมันช่างเป็นอะไรที่พิเศษมากๆกับฝันที่เป็นจริงครับแจ็คกรีลิชคือ1จาก3ผู้เล่นแมนซิตี้ที่ลงสนามครบ 12 นัดในศึก UCL จนถึงอัตตาเติร์กโอลิมปิกสเตเดียมเพื่อดวลกับอินเตอร์มิลานในวันที่ 10 มิถุนายนนี้ครับแล้วนี่ก็คือคำพูดของแจ็คกรีลิชที่ได้ออกมาเปิดเผยว่ามันเหมือนฝันเป็นจริงที่ได้เข้าชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่แจ็คกรีลิชได้พูดนั่นก็คือพาเรือใบสีฟ้าคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ในปีนี้ครับและมาดูข่าวเควินเดอะบอยเควินเดอะบอยเปิดอกเคยเจ็บใจที่ได้รับอาการบาดเจ็บหลังปะทะจังหวะอันเตโนรูดิเกอร์จนทำให้เควินเดอะบอยมีอาการจมูกหักเบ้าตาแตกและกระทบถึงสมองทำให้อยู่ในสนามในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2021 ไม่ได้ตลอดเกมพร้อมเควินเดอะบอยได้บอกอยากสัมผัสถ้วยบิ๊กเอียร์ในซีซั่นนี้สุดๆเควินเดอะบอยได้พูดต่อว่าผมอยากได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและอยากได้ที่เป็นแชมป์ในฤดูกาลนี้ในวันเสาร์นี้เราจะเพลิดเพลินไปกับมันและหวังว่าเราจะโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เพื่อจะเก็บชัยชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศครับแล้วนี่ก็คือคำพูดของเควินเดอะบอยที่ได้มาปลุกใจตัวเองและปลุกใจเพื่อนร่วมทีมว่าเราต้องสู้ให้ถึงที่สุดในนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในวันเสาร์นี้ครับแล้วนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้กับผมรู้ทุกเรื่องแมนซิตี้สวัสดีครับ